หลวงพ่อ องคุลิมาน ตามประวัติของท่านนะ มันก็เป็นอย่างนี้ บางชาติที่ท่านเกิดเป็นกษัตริย์แล้วกินเนื้อคนน่ะ บางชาตินะ เกิดเป็นกษัตริย์แล้วท่านก็กินเนื้อคน กินเนื้อคนกินกันกินทุก กินจน ไม่มีเว้นแม้แต่วันเดียว กินจนพวกที่เป็นนักโทษหมดคุกแล้วอ่ะ ก็จะหาเรื่องคนอื่นที่เป็นนักเอามาเป็นนักโทษแล้วก็กินอีก เพราะว่า มันไปกินคนดีดีปกติไม่ได้ก็ต้องเอาคนเพื่อที่เป็นนักโทษมากิน นักโทษไม่มีก็ต้องเอา คนที่เป็นดีๆมาเป็นนักโทษแล้วก็จับไปทำอาหารให้ท่านกินต่อไป เพราะท่านไม่ได้ตั้งใจอยากจะกินเนื้อมนุษย์ แต่เป็นเพราะว่าคนในครัว มันไม่มีเนื้อ ไปถวายพระราชา มันหาไม่ได้ หนักๆเข้ามันไม่มีแล้วก็ต้องถามว่าแกวันนี้ทำไมไม่ทำให้ข้ากินหาไม่ได้พระพุทธเจ้าข้าแกเอาเนื้ออะไรมาเนื้อมนุษย์ไปจัดการเอามา ตอนนี้มันติดใจแล้วอ่ะมันไม่สนใจว่าอะไรถูกอะไรผิด นั้นคนที่ตาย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 เพราะการที่ท่านกินเนื้อของเขาเหล่านี้มากี่ชีวิตแล้ว มันไม่ได้เป็นเพราะว่าคนเหล่านี้เคยทำร้ายท่านมาก่อนหรือ เหตุมันจะบังเอิญขนาดนั้นว่าไอ้คนครัวมันจะไปฟ้าเนื้อมนุษย์ที่ไหนมาให้ท่านกิน จริงไหมล่ะถ้ามันไม่เริ่มต้นจากตรงนี้ท่านจะทำกรรมแบบนี้ไหม ไม่มีมันก็ไม่เกิดทั้งบอกเหตุผลบางอย่าง เราไม่สามารถเอาคำตอบในการที่เรามองเห็นได้ แต่เหตุผลตามที่พระพุทธเจ้าสอนเรามาคือว่าทุกคนกำลังใช้เวรใช้กรรม มันเป็นกองกรรมกองเกวียนที่มันผูกความ ที่ไม่มีเมตตาต่อกันมาเรื่อยๆมา แล้วมันก็ต้องประหัตประหารอย่างนี้เรื่อยไป เราต้องฆ่าสัตว์ เราต้องเบียดเบียนคนเบียดเบียนสัตว์ไว้ไม่ใช่น้อย ถูกไหมล่ะ และผลของมันมันก็จะมาเบียดเบียนเราในช่วงเวลาที่กรรมพวกนี้มันสามารถทำไมตามมาให้ผลเราได้ ถ้าเราไปเกิดในช่วงที่กรรมเหล่านี้มันตามให้ผลเราไม่ได้เราก็สบายไป จะมาหลงพอใจในความเป็นมนุษย์เพื่ออะไรอีกกันเล่า ขืนหลงต่อไปเนี่ย เธอจะไปหาใครล่ะ คนที่เธอรักน่ะ มันไม่หมดมันไม่มีให้เธอรักนะมีแต่คนที่เธอเกลียดทั้งนั้นแหละที่เหลืออยู่อ่ะ แล้วเมื่อไหร่เธอจะไปเจอคนที่เธอรักใหม่ล่ะ ใช้เวลานะ ไม่ใช่ว่าคนที่ก็มีเมตตาต่อเธอจะมีกำลังใจอย่างนี้ให้ปรากฏอีกเนี่ย เป็นของเจอได้ยากนะ เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเธอก็ต้องดูว่ามีใครหนอ มีน้ำใจอย่างนี้มีใครหนอมีความเมตตาขนาดนี้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เรามีความสุขอย่างนี้โดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย มีใครหนอมีความปรารถนาดีกับเราอย่างนี้ดุจอย่างพ่อดังแม่ของเรา เธอจะไปเจออย่างนี้มันยากจะตาย ถึงว่าถ้าพลาดคราวนี้ที่เคยคุยกันนั่นแหละ เธอจะไปได้อีกเจออย่างนี้อีกเมื่อไหร่ก็ยังตอบกันไม่ได้หรอกนะ ถึงเธอจะมีวาสนาสะสมบุญความดีของเธอมามาก ก็ตามเถอะนะ แต่เรื่องของจิตเธอเนี่ย มันเป็นเรื่องเฉพาะ อุปทานเนี่ยคือการยึดมั่นหมายมั่นในใจของเธอมันไม่สามารถจะปลดเปลื้องได้เพราะว่าตัวของเธอคนเดียวหรอกนะ มันต้องมีสิ่งที่มาปรามใจเธอหรือว่าชักชวนใจของเธอให้เลิกลาไปได้ด้วย เว้นแต่ว่าเธอเป็นผู้ที่ทนงในความเพียรของเธอหนักแน่นในความปรารถนาที่จะเป็นคนช่วยเหลือคนอื่นเขาโดยฝ่ายเดียว อย่างพระโพธิสัตว์ เธอถึงจะดำรงด้วยความหลุดพ้นด้วยลำพังเพียงเธอคนเดียว แต่ถ้าเธอไม่ได้มีจิตใจอย่างที่กล่าวมา เธอต้องอาศัยคนอื่นเขานะ และการอาศัยใครสักคนที่จะทำให้ใจของเธอยอมรับนับถือ แล้วก็ละไปโดยไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรเลย ยากนะ พระเจ้าตรัสไว้หลายอย่างที่เป็นของยาก ฉันไม่สามารถมาเล่าให้เธอฟังได้หมดหรอกแต่คุยกันอย่างนี้เราก็รู้ว่ามีหลายหลายอย่างที่มันยากสำหรับเรา แต่สำหรับเวลาในชาตินี้เรื่องที่ยากกลับเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับเธอ ที่ว่ายากเนี่ยนะการได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็เป็นของยาก แต่เธอได้ฟัง การที่เธอได้เกิดมา แล้วมาเจอสัตบุรุษอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เป็นของเจอยาก แต่เธอก็ได้เจอนะ ได้เจอ มีอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ยากมากแต่เธอมีโอกาสได้พบได้เจอ มากจนเพียงพอที่ เรื่องยากสำหรับคนอื่นกลับเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอไปแล้ว เธอจะบอกโอ้เรื่องง่ายมากแล้ว เรามีอย่างนั้นเรามีอย่างนี้เรารู้ไอ้นั่นเรารู้ไอ้นี่ มันง่ายสำหรับคน ที่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ได้เป็นสมบัติแต่ว่าเธอจะได้ชื่นชมสมบัติที่เธอได้ไปหรือเปล่า ใครก็ตอบไม่ได้นอกจากตัวของเธอ เพราะคนที่จะตอบตัวของเธอคือคนที่เธอรัก ที่เธอมีความเมตตาต่อท่านและท่านก็มีความเมตตาต่อเธอ ความเมตตาเท่านั้นมันจะเป็นเครื่องตัดสินใจให้เราสามารถที่จะ คิดอะไร วางอะไรได้อย่างง่าย แต่ถ้าไม่มีเรื่องนี้มาเป็นเรื่องผูกมัดจิตใจของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ เธอคิดเองก็ไม่มีวัน จิตเธอเนี่ยนะ คำว่าอุปทานเนี่ยคือการยึดถือในสิ่งที่เธอยึดของเธอมานาน ไม่มีใครเอามันออกมาได้หรอก แม้เจ้าของเองก็ยังดึงมันออกมาไม่ได้เลย อุปทานเนี่ยนะ มันเป็น สิ่งเดียวที่จิตของเธอเนี่ยถอดถอนได้ยากมากที่สุด ในบรรดาความชั่วทั้งหมดนะที่ทำให้เธอต้องทนทุกขเวทนามานานเนี่ย อุปทานนี่แหละคือสิ่งเดียวที่ยากที่สุดในบรรดาทั้งหมดเธอจำไว้นะ ตัณหาเนี่ย ว่ายากยังหาเจอ แต่อุปทานเนี่ยมันหาเจอได้ยากเพราะเธอไม่ยอมที่จะเชื่อว่าตัวของเธอเป็นอย่างนั้น เธอไม่มีทางยอมเชื่อใครง่ายๆ เธอไม่ยอมเชื่อว่าสิ่งที่เธอทำเป็นสิ่งไม่ดี เธอไม่ยอมเชื่อในคนอื่นเขาเตือนเธอว่าสิ่งนี้เธอเป็นเธอจะเจอเรื่องนั้นเธอจะเจอเรื่องนี้เธอไม่มีทางหยุดมันได้อาศัยใครมาพูดให้เธอบอกว่าเฮ้ยอย่าไป แล้วเธอก็ไม่ไป ไม่มีทางนะ คนที่จะพูดว่าเฮ้ยอย่าไป คือคนที่เธอมีเมตตาต่อท่านแล้วท่านมีเมตตาต่อเธอจนเธอสามารถเชื่อถ้อยคำของท่านโดยไม่ปฏิเสธ มันต้องหวั่นใจอีกนานเลยว่าเราจะไปเจออะไร เจอเรื่องที่ยาก มาก แล้วการที่เธอยากมากมันจะเจอในชาติเดียวกันหลายๆยากและจะกลายเป็นของไม่ยากเนี่ยมันไม่ได้มีในชาติที่เธอได้เจออย่างชาตินี้หรอกนะ ชาตินี้พิเศษสุดแล้ว ที่เธอมาเจอเนี่ยพิเศษมากที่สุดแล้วเพราะเป็นช่วงเวลาที่มันเจอได้ยาก ช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานไปแล้วพระพุทธศาสนาเคลื่อนตัวมานานหลายพันปีแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้ว แต่เธอกลับมาเจอบุคคลที่ทำให้เธอเนี่ยสามารถที่ฟังแล้ว ก็ยอมที่จะปฏิบัติตามโดยไม่สงสัย หลวงพ่อจึงทำทุกอย่าง ที่ให้ทุกคนมีโอกาสได้ไปสวรรค์ ไปพรหมโลกไปนิพพาน ท่านทำให้ทุกอย่าง ทีนี้ท่านยืนยันในคำสอนของพระพุทธเจ้า นำพระธรรมคำสั่งสอนมาให้กับเราฟังโดยง่าย ให้เรามีความมั่นคงและก็มั่นใจในพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งอันวิเศษ อย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ต่างหากนี่คือหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อคือความที่ท่านมี ความเมตตาแล้วก็หยิบยื่นสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้เพียรทำมาแล้วก็มาให้กับเราด้วยความเต็มอกเต็มใจตลอด ชักชวนให้เรามีความศรัทธาในเขตพระพุทธศาสนา แล้วก็ทำกันไป สละกันไปน้อยมากก็ช่วยกันไป ช่วยกันทำนี่กันนั้นลูกนะทำนั่นนะพอสร้างนี่นะพอทำงี้นะเป็นบุญของลูกนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ที่ท่านสอนเอาไว้นะ มีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์มีจิตใจ ไม่ละความเพียรในการรักษาศีล มีจิตใจยอมรับความจริงคือความตาย แล้วก็ไม่ทิ้งอภิญญาสมาบัติมีจิตใจเป็นสาธารณะ ก็ยังว่ายังมีจิต ที่จะทำเพื่อให้คนอื่นมีความสุข จิตเป็นสาธารณะอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่ทิ้งอภิญญาสมาบัตินะ เราทำอะไรก็เป็นสาธารณประโยชน์นะ ไม่มีเห็นแก่ใครคนใดคนหนึ่ง เห็นแต่ประโยชน์ของพระศาสนาเห็นแต่ประโยชน์ของคนที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายไม่ว่าคนนั้นจะเป็นญาติเราหรือไม่ใช่ญาติเราเราก็ยินดีช่วยตลอด เรายังรักษาอภิญญาสมาบัติรักษานะ เรายังมีใจไม่ทิ้งความดีของพระพุทธเจ้าเสมอ นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ในใจของเราเป็นปกติ เพราะเราไม่ได้ละความเพียรในสิ่งที่ท่านได้บอกว่าลูกจงเป็นผู้มีจิตใจ รักที่จะทำงานสาธารณประโยชน์ เรารักไหม เรารักนะเรารักที่จะทำเป็นประโยชน์กับคนอื่น เราชอบใจที่ได้ช่วยคนอื่นเขาให้มีความสุข เราไม่ได้หวังผลตอบแทนจากใครคนใดคนหนึ่ง แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนรวย ไม่ได้คนมีทรัพย์ที่ขังตัวมากเพียงพอที่จะทำอะไรทุกอย่าง ตามที่ใจเราอยากทำ แต่เราพร้อมที่จะทำทุกเวลาที่เรามีกำลัง ไม่ว่ามันจะน้อยจะมากเราก็พร้อมทุกอย่างที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ถูกไหมล่ะเอาเราเท่านี้เรามีน้อยเราทำน้อย เราไม่จำเป็นต้องไปโอ้อวดแสดงตนว่าเรามีน้อยทำมากไม่จำเป็น เราไม่ไปโชว์ใครเขานี่ ใครชมก็ช่างใครด่าก็เชิญ แต่เราได้ทำตามอะไร ตามที่ครูบาอาจารย์เราสอนมาเราก็ทำของเราอย่างนั้น นั้นถ้าความดีของเรายังเป็นอย่างนี้นะเธอก็จงรู้ไว้ว่าเธออยู่ที่ไหนพ่อก็อยู่ที่นั่น พ่อจะช่วยเธอทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องอะไร เธอตายไปท่านก็ช่วยเธอ ก่อนตายท่านก็ช่วยเธอให้เธอคิดได้ ทำใจได้ ถ้าความดีของเธอเป็นอย่างนี้นะ เราจะรักษาอภิญญาสมาบัติเพราะคนรักษาอภิญญาสมาบัติต้องเจริญในพุทธานุสติ นี่หลักของอภิญญานะ ต้องเจริญพุทธานุสติต้องเป็นคนมีศีลไหมต้องเป็นคนมีศีลต้องเป็นคนเห็นร่างกายเป็นของไม่ดีไหมต้องเป็นคนพิจารณาร่างกายเป็นของไม่ดีว่าเป็นของไม่แน่นอนแต่มีความตายเป็นของแน่ คุณความดีอย่างนี้มันต้องมีของคนที่รักษาอภิญญาสมาบัติ ท่านไม่ได้บอกรักษาอภิญญาสมาบัติคือเองเพ่งกสิณอย่างเดียวท่านไม่ได้สอนเราแบบนั้นในด้านอภิญญาสอนให้เรามีเจริญพุทธานุสติ ภาวนาจับภาพพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ถูกไหมล่ะ ศีลรักษาไว้นะลูกอย่าให้บกพร่องเจริญพรหมวิหารสี่อย่าให้ขาด แล้วก็อย่าฝืนโลกมันนัก ยอมรับความจริงว่าเป็นของไม่แน่นอนแต่มีความตายเป็นของแน่ ความดีเหล่านั้นที่เป็นคุณธรรมของอภิญญาสมาบัติเราทำอยู่ เราพยายามรักษาสิ่งนี้ของเราอยู่ทุกวัน ถูกไหม มี นั้นสองประการเนี่ย ที่ท่านได้พูดเอาไว้ในสมัยท่านมีชีวิตอยู่เรายังทำอยู่นะ เราไปไหนชื่อว่าพ่อไปด้วย พ่อช่วยเราทุกประการ สบายแล้ว ไม่มีตังค์หลวงพ่อ อ้าว เธอพูดไปเลย เธอไม่ต้องนาสังแล้ว โอ้ หากินแล้วยังช้า เอา พระพูดคำไหนก็ต้องคำนั้นถูกไหม เราถือว่าพ่อพูดเป็นคำจริงนะสัจจะวาจาพระอรหันต์พูด ไม่จริงไม่ได้นะ แล้วเราทำจริงไหม เราทำจริง เรายินดีที่ทำงานศาสนประโยชน์เต็มหัวใจเราทุกเวลา มีน้อยเราทำน้อยมีมากเราก็ทำ เรายินดีที่จะให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นโดยไม่หวังผลอะไรเลยนอกจากนิพพานเป็นที่ไปอย่างเดียว ถูกไหม เรารักษาปัญญาสมาบัติเราก็เจริญพุทธานุสติของเราทุกวัน สิ่งของเราก็พยายามรักษาการพิจารณาของเราก็ไม่ได้บกพร่องอะไรไม่ฉะนั้นเราจะตัดสินใจต้องการนิพพานชาตินี้ทำไมล่ะ มีใช่ไหมล่ะเอาเราก็มีเอาเป็นสัจจะไหม เป็นสัจจะเราก็ยืนหยัดว่าเป็นสัจจะพ่อตอนนี้หนูไม่มีสตังค์ พ่อช่วยหนูหน่อย พรุ่งนี้หนูต้องจ่ายเขาแล้วแต่วันนี้มีไม่พอ พรุ่งนี้พ่อหาให้หนูด้วยนะ อย่าเอาพอดีเอาเกินไม่หน่อย เพื่อวันข้างหน้า <laughs> มีถ้อยคำวาจาอะไรที่เธอเป็นความจริงของเธอเธอพูดไปเถอะเธอเดือดร้อนอะไรเธอก็บอกไปเถอะ เธอไม่ต้องยั้ง เห็นนะไม่ต้องยั้งอะไรเลย เธอจะมีพระคำข้าวหรือไม่มีพระคำข้าวเธอมีหลวงพ่อแล้วยิ่งกว่าพระคำข้าวอีก เพราะว่าพระคำข้าวเกิดได้เพราะหลวงพ่อถูกไหมล่ะไอ้นี่หลวงพ่อทั้งองค์เลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้น หลวงพ่อองค์เดียวเนี่ยพอ ยิ่งกว่ามหาลาโภมหาปุญโญอีก ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง